สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้อาอิ๋งกะมาเกี่ยวข้าว มื้อนี้มาผู้เดียวค่ะ คนละทงกับพ่อบ้าน เดี๋ยวสิไปกินข้าวกับ ลูกหลานค่ะ ขึ้นไปเทิงพู้นล่ะค่ะ พู้นเถียงนามาผู้เดียวค่ะมื้อนี้ มาได้จ้า มาเป็นกำลังใจให้อิ๋งนะคะ เกี่ยวข้าวผู้เดียวจ้ามื้อนี้จ้า ส่งกำลังแรงใจมาช่องอาอิ๋ง YouTube นี่เด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปกินข้าวฮะนี่ พุ่นละทางออลอดออลอดออลอดไปพุ่นน่ะนะจ้าพุ่นน่ะปะ พุ่นน่ะหลานกำลังไปกันพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะทางออลอดขี่ขึ้นมาค่ะฮอดแล้วค่ะ เถียงนาแห่งความสุขค่ะเดี๋ยวกินข้าวซุ่มกันได้มื้อนี่ เอาแปวแปวแปว พุ่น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 เถียงนาแห่งความสุขพุ่นน่ะ มาฮอดแล้วค่ะฮะนี่ ได้อิหยังมากินมาซุ่มมาแซวกันเนาะฮะนี่เนาะฮะนี่เนาะนึ่งข้าวเป่าไฟ ปราดค่ะนี่ ตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะมื้อนี้ พุ่นละ ปาดบรรยากาศฮะนี่แซ่บจ้า ต้มปลาแล้วก็ อันนี้ก็ปลา ปลาดุกนาปลาเข็งปลาหมอปลาหมอนาจ้า เนี่ยหนึ่งตำบักหุ่งค่ะนี่
เขาความนี่ขายเขาความนี่
มะละกอ
ออกอายห้วยๆอยู่นี่
อันนี้ก็ว่าสิเอามาตำเลยสุก บักหุ่งก็เลยต้องกินสุก เอ้ยอันนี้ก็ข้าวฮ้อนๆออกอายห้อยๆจ้า นี่ก็เตรียมเครื่องไปทผัดหมี่แล้วจ้า ถั่วงอกผักแป้นบ้านเฮาจ้าบักเขือเทศจากสวนค่ะ แล้วก็ตำกระเทียม ไว้ถ้าเจียวใส่น้ำมัน ก่อนสิผัดนะจ้า แล้วฮะนี่ก็ เลือดหมูจ้าแซ่บๆมื้อนี้ผัดหมี่ กำลังเฮ็ดแนวกินกันได้อจ้าฮะนี่จ้า เดี๋ยวผู้ถ่ากินก็นั่งซองร้องแซงแรงอยู่ค่ะฮะนี่ <laughs> อันนี้ก็คือผู้เฮ็ด นี่ นี่ นอนถ่านั่งถ่าค่ะ นอนถ่านั่งถ่าค่ะ นี่นะคะผู้ถ่ากินผัดหมี่ตำบักหุ่งจ้า พุ่นน่ะนอนอยู่เปกก็มีจ้า พุ่นแล้ว พุ่นนะ ป๊าด เป็นตาแซ่บคักพุ่นนะ พุ่นนะ อันนี้หม้อต้มปลากะฟดบกๆ ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ละไอ้พุ่นน่ะ เอ้ย อันนี้กินข้าวสวยเป็นตาแซ่บขนาด เข้ากันคักกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะนี่ พุ่นน่ะ โอ้ย อันนี้ต้มปลา ต้มปลาลาวๆ นี่แหละ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา แค่นั้นล่ะค่ะ ผงชูรสจักหน่อยเนาะ ผงนัวแซ่บๆ ใส่บักกอก ใส่ผักกะแยง ใส่เกลือจักหน่อย เกลือกับน้ำปลา คักแน่ค่ะ เอาเส้นใส่ลงแล้วค่ะนี่ เส้นลงแล้ว ผัดหมี่ค่ะนี่ เออ
กระด้าง
เอ้ย พุ่นนะ ผัดหมี่ค่ะ ตำบักหุ่งให้เข้ากันคัก
อันนี้พอแล้วปิดเลย
เออ ปิดเลย แซ่บๆ
แน่เห็นผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ตัวมุมกล้อง เป็นช่างภาพก็ได้ ช่างภาพว่ามันนี่
เอามีด ลืมเอามีดมาให้นะ เดี๋ยว แม่นบ่ มื้อนี้บ่มุม เออ ยังขั่วกุ้งอีกอันหนึ่งเตะ ป๊าด มื้อนี้
เอาไปเห็นผู้ข้างหลังนำแน่
แนวกินหลายอย่าง
นั่นแหละ เออ สุดยอด
พุ่นน่ะ ป๊าด เป็นตาแซ่บ
เส้น เส้นนี่
พุ่นละ ต้องผง ใส่หลายนัวหลาย แซ่บหลาย ว่าซั่น เพิ่นว่าต้องไอ้ใส่ผงชูรสน่ะ อันนี้ปลาแดกใส่ขวดไว้
เอานั่นละ
ตำเครื่องก่อน สูตรตำบักหุ่งให้แซ่บ ต้องยั่วเครื่องซะก่อน มื้อนี้พากันผู้ให้ค่ะ อุตส่าห์เบิ่งอุตส่าห์แยงเอาเนาะ เพราะว่ามาเกี่ยวข้าวเด้ บ่ได้ไปอันนี้ เอาเบิดบ่ล่ะบักหุ่งนี่นะ เอาเบิดโลดแม่นบ่ บ่ต้องยอมแม่นบ่
ตั้งเยอะ ตั้งเยอะ
โอ้ย ครกกระเด็น ครกมันก็อยากเต้นนำ ป๊าด คือเป็นตาแซ่บเลยค่ะเนี่ย ซิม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 กันให้
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
สุดยอดจังสิเลย เข้ากันคักมันรู้มันแน่กินฮะเนี่ย แซ่บอีหลีได้เดี๋ยวนี้มันเป็นธรรมดามันเป็น น่ะเทเสร็จเท
ไป ตัวใส่ตัวนี้ ส่วนตัวหมูห้าตัวใส่สอง
ปุ่นนะ ปาดเอาเลยนะ มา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 ฮะนี่เข้ามาเข้ามา แล้วแล้วแนวกินพุ่นนะ
มาเด้อ
มาเลยปาดฮะนี่ให้ก็ภัตตาคารเด้อค่ะมึงดูค่ะ แบบบ่ได้ลงทุนจักอันจักอย่างเลย ป่ากะอยู่ในสาเฮาเนาะ
ครับเปิดอันนั้นดู
บักฮุงสุกกะอยู่สวน บักฮุงตำกะอยู่บ้าน บักพริกกะอยู่สวน แม่นเบิดเลยค่ะ
ครับครับ
แซ่บปะ
จับปลาเข็งตัวนี้ไงโซ่ด้วย
เนี่ย ไม่มาใส่ผักเพลงแต่ยังอยู่ไส
ปลาเข็งตัวนี้ไงตักโซ่ด้วยตัก ไม่เยี่ยมตัว
พูดอะ
เนี่ย
เอออุ้ยตัวบักใหญ่
ดูเพี่ปลาเข็ง มันอีกสองตัว
ปลาดุกปลาหมอ ปลาหมอหน้า
เนี่ย
ตัวใหญ่คัก
เข็งตัวใหญ่ครับลงซ่อน
โอ้ยเอามาลงตอนนั้นเดี๋ยวก็ กินให้ไป
เอาตัวนี้เอา ขึ้นมา
คุณน่ะอันนี้กับคุณน่ะปลาดุกคุณน่ะ ปลาดุกบ้านเฮา แซ่บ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  ปลาดุก โอ้ปลาเค็งตัวใหญ่นะตกซ่อนโดดเค็งโดด
เข็งโดด เข็งโดด โดดมาก
ขวกุ้ง คักนะ
บ่
คำใหญ่ๆครับ
แต่อย่างนี้ แล้วแต่
มาเด้อค่ะพี่น้อง
เอาแล้วก็
กินข้าวนำกันมื้อข้าวสวยส้มกันแซ่บหลายอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ YouTube ในนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันสร้างคลิปต่อไปนะจ๊ะเด้อเด้อกินข้าวนำกันให้แซ่บหลายแซ่บหลาย ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะมื้อนี้ มื้ออื่นค่อยมากินนำกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ